สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผมแอดมินให้รูดจุดที่ 1 กับ 9 นะครับผม ก็มาเฉพาะ 92 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม มารอบเดียวนะครับผม รอบพิเศษก็ 940 นะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 94 ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ 18มันจะให้รูดจุดที่ 5 นะครับผม แล้วก็ 8 5 มี 51 52 54 56 และก็ 57 นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผม 81 82 84 85 และก็ 86 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 88 นะครับผมระวังเบิ้ลด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 152 125 857 381 แล้วก็ 684 นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ